นำมาจนฮอดครับผมพี่น้อง พี่น้องครับผม สวัสดีครับผมแต่นายหวยราชครับผม หลังจากที่ ไปวิดบอของไอ้เสี่ยแม็กครับผมปลาดุกน้อยหลายขนาดครับของเสี่ยแม็กแต่ว่า จับของเสี่ยแม็กแล้วก็ไล่เข้าบ้านครับผมเขาเอาขนทอออกมา ทอบักไงเลยครับผม นี่ ของแต่ยงครับ ทอวานแปดนิ้วครับผมกำลังสูบบึ้มๆให้ผมตามมาผมไม่รู้ทางนะครับนี่ ไม่รู้ว่าหน้าเพิ่นอยู่หม่องใดครับเดามากครับผม ขี่มาขี่มาลัดธงออกมานี่ครับผม เจอพอดีครับนี่ สูบไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วพี่น้อง ใกล้จะได้จับแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบอกห้องมาว่าใกล้จะได้จับแล้วเร็วๆเพิ่นว่าครับผม มาทันครับ แถวนี้บ่ดงปลาดุกปลาคอครับผมพี่น้องแต่ตัวใหญ่ๆติดตามครับ มา พาไปเบิ่งทอใหญ่ครับ ทอเพิ่นใหญ่ขนาดใส่รถไถลากครับผม ใส่รถไถใหญ่นะผมเป็นรถไถหน้าครับ นี่ครับผม ครับโมแมนรถไถหน้านี่ลากลงไปครับทอเพิ่น บักใหญ่เลยครับ โอ้ เบิ่งออกครับผม ทอบักใหญ่เลย ทอมัน อุ้ยทอพี่น้องอ้าวอ้าวอ้าว เบิ่งเอาครับผม อุ้ย ทอบักใหญ่เลย แปดนิ้วบ่ โอ้ยหัวอีเมียตัวมันจะล้มมาใส่สายพันละ เดี๋ยวงานเข้าอีกแล้วโอ้ย โอ้ยพี่น้อง พอเพิ่นอ่อนซ่อนครับผมบึ้มบึ้มเลยว่ามันน้ำไหลว่ามัน คันหน้าขาด เอ้อสุดยอดสุดยอด ใส่รถไถหน้านำหมดเลยครับผมง่ายๆ เออ ครึ่งแล้วไปนี่ครึ่งแล้วไปนี่ใกล้แล้วไปนี่ ใกล้แล้วบ่ ติดตามครับผม ปลาไหลตัวนี้มีเส้นปลาไหลมาวางครับนี่ เมื่อวานบอกว่าได้ปลาไหลหลายครับตัวใหญ่มือนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะติดตามเส้นปลาไหลน้ำพร้อมครับผม เอ้ารออีกบ่โดนครับ โอ้หอนซ่อนตัวนี้เลยนี่ ท่อไหลลงบ่ อ่านเข้าให้นกพี่น้องท่อไหลลงอีกแล้ว เมื่อกี้ตั้งไม่เกือบ ชั่วสิได้ครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้วบานนี่ใกล้แล้วครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ้งปลา ที่มีตัวใหญ่กระโดดให้เห็นบ่ โอ้ชิบิกินี่ลงไปแล้วครับ ไอ้ชุดบิกินี่ลงไปจับปลาครับผม บิกินี่ผู้ชายครับ <laughs> บิกินี่ผู้ชาย ขอมาสู้ครับผม เอ่อมาสู้คนใส่ชุด บิกินี่ครับผม แน่เห็นบ่เพิ่นได้เห็นบ่นี่ เออ เออมือเดียวคือจับได้ไหมเถอะ โอ้ยตอบเอ้ยตอบสองมือเองไรมาท่านอยู่ ข้าเจ้าจับมือเดียวเลย มือพี่ขาดตัวนี้ นี่เสี้ยนหาปลาไหลนะครับนี่ พี่น้อง กวาดอยู่นี่เสี้ยนจับเสี้ยนหาปลาไหลได้นี่สุดยอดได้นี่ อืม <laughs> ยังไม่ได้จับนะตัวบังหัน โอ้ยอยากอายมือเดียวก็เจ้าจับเด้ สองตีนสองมือยังจับป่ามาได้อยู่ครับผม มือเดียวมันจับปับเลย ระวังอย่าเอามือเขยไปเด้อ งานเขาเด้อนั่นน่ะ มันลงมาอันบ่ ฮะ มีแต่ปลาดุก อืมยันได้ลงมาครับผมป่าว่าได้ลงมา รอครับผมรอ คือมือเศร้านี่ละเป็นแต่บ่มีปลานะครับมือเศร้านี่โอ้พ่อ ขี้ตมลึกๆปลาขึ้นมานี่ปลาดุกน้อยเต็มเลยครับผม นั่นเพิ่นจับได้เห็นบ่นี่เพิ่นจับได้เห็นบ่นี่นั่นโอ้ตอบก็ได้คือกัน ธรรมดาบ่ธรรมดาเนี่ยคู่อีกแล้วตอบครับผม ชุดบิกินี่ เคยเห็นบ่ครับโอ้ยปลาดุกตัวนี้งามขนาดครับผมโชว์ไปแต่ว่า เอ้ย บิกินี่จังหน่อยก็แก้ออกให้เบิ่งครับผม <laughs> บิกินี่นี่ใส่ผิดทาง เอามันหน่อยบิกินี่ ปลาคอนั่น จับมือเดียวคือมันดูจับมือเดียวคือมันดู <laughs> บิกินี่ว่าได้กลับขางอยู่ใส่สามมือแล้วครับ ว่าแต่ปีไม่หุ่น ลืมก็ลืมมาแต่นอนหลับเลยลืมกลับครับผม โอ้ยตัวเดียวสองตัวอย่าเพิ่มเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนมันน้อยมันน้อย เอาไว้ก่อนโอ้ยมันหน่อยนึงอะ ได้แต่หลายก่อนได้ไหม เออ ปลาสามตัว
เอาไปล้าง
โอ้ยปลาสามตัวก็เอาขึ้นมาดีอ่ะนี่
โอ้ย มันเป็นปลามันเป็นสามตัวนี่นี่ยังยังไม่ได้จับ
ไหน ใส่
เป็นทางการด้วยนี่
ก็มี
มันไม่เป็นทางการนี่แก ลองลองดูตะโปกสุก นู่น
ไล่จับข้างบนนี่ก้อนวะตอบ นู่นไล่จับข้างข้างข้างคือเบิ่นก่อนไป
ติ้งเลยติ้ง โอ้
ไม่หยังล่ะ โอ้หุ่นตอบ มึงจับป่ามือเดียวนะพูน่ะ พูน่ะพูน่ะ บาดเจ็บครับผมบ่ได้หายอยู่ บาดเจ็บไปหาแท่งปลาไหลบาดเจ็บเลยครับ ไม่หยังล่ะ โอ้ย มิกไอ้มิกไปมิกลงจับป่ามิก เป็นยัง ลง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  โอ้มิกบ่ยานดอก <laughs> คุณไปจับเอาเต่าด้วยคุณไปเห็นเต่าบ่มิก หุ่นอยู่ฟังนู่น <laughs> โอ้ปลาดุกก็ตัวงามแท้ เออ ปลาดุกตัวนี้งามครับผมใหญ่ โอ้โหโยนยังลงไป ตามครับผม หาปลาตัวใหญ่ๆครับ นี่กำลังลงไปนะครับผมนี่ ลุยหาอยู่นี่ครับ รุ่นพี่น้องรุ่น นั่นนั่นไม่ยังลงไป ไปยังล่ะ โอ้ถึก <laughs> ลงไปมันแมนบ่ล่ะไปยังล่ะ ไปยัง ปลาซ่อนนี่
แล้วกรอมตัวนี่
ปลายัง
อะไรอะไร
ปลาไหลนี่โอ้นึกว่าปลาคอครับผมปลาไหลไหลลงไปเมื่อกี้นี่ โอ้ ไข่ตืบไข่ตืบ มันจะบอกบ่
ตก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 เอา อะไรเก็บก้น โอ้โดนกับแทงข้างหลังเลยนี่
<laughs> บาดเจ็บนี่ว่า
บาดเจ็บ
เออเอามามามา
เออ
เจอไฟใส่เรือนี่
ห่วยอ๋อคือมีห้อยเท่ถูกแท่งแท่งตึงนี่
โอ้ โอ้
ลงมาพอดีเลยตก
ยัง
ทุกปลานั่นเนี่ยปุ๊บเลย
<laughs> ยากเนาะเพื่อน โอ้ยเพิ่งแท่งถูกมันตัวเนี่ย โอ้ยมันถูกถังเมื่อกี้เอง ถังตีมันเลือดออกนั่นน่ะ ใหญ่เติบครับผมปลาไหลตัวนี้ นี่
ก็แทงเมื่อกี้ครับผม
บ่ได้แทงมันถือถัง
นี่
เพื่อนเราถังตักเมื่อกี้นี่ เออ
อะไรเหาะนี่เลยครับ
<laughs> อะไรเหาะ อร่อยเหาะเพื่อนว่าครับผม โอ้ย ฮึฮึฮึ ฮึ นี่ รุ่นตัวใหญ่ๆครับผม ปลาไหลอีกแล้วปลาไหลอีกแล้วเอ้ยเอ้ย เฮียเอ้ย เอาได้บ่ <laughs> หายหาย <laughs> หายไปเลย ได้แล้วครับผม เอาเอาทางนี้ก็ได้ไม่ยัง ไม่ยัง ไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วครับผม บักไงบักไง พูนพูนพูน <laughs> เออ โอ้เอาลงไปจับดู ยังล่ะ เบ้ยปลาช่อนมือเดียวท่านใส่ เอากระโดดกับผมปลาช่อนมือเดียวเลยวะ บังกระสิงบัง <laughs> เอาเอา <laughs> ปลาคอครับผม รุ่นโตต่อไปรุ่นโตต่อไปครับ <laughs> บ่ทันครับผมฮะเอาเอาปลาไหลอีกแล้วเอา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 ปลาไหลเอาได้ปะ คอลงไปทะเลปลาคอครับผม ได้แล้วนี่ เออ เอาเอาตัวใหญ่ก่อน ตัวน้อยก่อน ข้างหลังข้างหลังอีกตัวหนึ่ง อืมมาแล้ว จัดไปครับผมปลาคออีกแล้ว เดี๋ยวขลาดออกมาอีก นั่นล่ะยังล่ะ โอ้ปลาคอได้อีกแล้วนะ <laughs> อ่าได้อีกแล้ว <laughs> มือเดียวนี่ โอ้ป่าอยู่นี่หลายนี่ว่า จับเอาจับเอาเลยนี่ เออ พี่น้องครับผม ไปล่างวันนี้มันจะบ่กระโดดวะตอบ เจ้าล่างใส่ยังจะสิบ่กระโดดนี่ ไปจุ่มน้ำกระโดดรถเด้อนั่นน่ะ
ยัง เงินบอก
เว้อ
โอ้ยมีที่
โอ้ขี้เดียดสุดนี่ก็ดีเด้
ขนาดขนาดคนยังไม่กระโดดเลยเนี่ย
ผู้ใดเป็นยังนี่
ขนาดคนยังไม่กระโดดเลยน้อง
เพิ่นบ่สบายครับผมให้เพิ่นพักผ่อนไป นั่นทั้งหน้าทั้งล่างได้เว้ยเนาะ
โอ้โหโอ้โหต้องยกตัว
ยังล่ะ นั่นนั่นปลาไหลมันออกได้โอ้มันมันออกไปหลายตัวเลยว่ะเบิ่งหู้เบิ่งไงนึงน่ะ โอ
เนี่ยก็ไล่เลย
้ย โอ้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 พี่น้อง นี่ยังล่ะหักคอ หักคอปลาไหลหักไปเลย
ยัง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 อะไรมี
ไอ้ปลาไหลนั่นนั่นนั่น
นั่นน่ะ
นั่นแหละ สองตัวสามตัวนู้นเขาจะจับได้นั่น
นี่
เออ เมืองตามันห่างมันจะออกจะไปล่างออกแท้เลย นั่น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 
โอ้ยมันปลาไหลเตยกระตัวแล้วเงยยง
เจ้ามือล้วงลงไปปลาดุกเด้อระวังปลาดุกเด้อ สิทิ่มเอาเด้อ เป็นทิ่มมาหนึ่งงานเขาเด้อปลาดุกตัวไงเนี่ย
นี่เต้
ไหนก็ดูปลาไหลนั่น
บ้านโต
นี่พี่น้องเบิ่งปลาไหลครับ
เอ้ย
ปลาไหลอันอยู่ในถุงนะครับผมมันอยู่ในบิกินี่นะครับผมบิกินี่มันเป็นปลาไหลครับ กางเกงในนี่ใส่กระไปกระมาครับผม มีตัวเดียวครับใส่กระไปกระมามันวะใส่มาจากปีแล้วกางเกงในนี่
โอ้สองปีครับ
กางเกงในตัวนี้สองปีแล้ว
ครับ
บิกินี่ตัวนี้สองปีแล้ว
ไม่ใช่ใส่แป๊บแป๊บด้วยนะแต่ใส่แป๊บมันสาย
โอ้สีที่ตก
ที่ตก
ห้ามใส่แฟบ ทั้งหนึ่งตวงแล้วเจ้าเอาปลาไหลก็เจ้าไปไว้เจ้าตวงแล้วไปล่างไปล่างไป
ล่างคนล่างคน
พี่น้องว่าต้องใส่ใจไปไหนแล้วครับก็ซุปบิกินี่ครับผม ใส่ใจปลาครับผม
เดี๋ยวก็จะ
นี
ล้าง
่ ล่างปลาให้เบิ้งครับ ปลาใหญ่ๆ เว้ย
ปลาเขาใหญ่ก็มี
นั่นมีอยู่ดิมีอยู่ดินั่น สั่งมาที่ใส่ จัดไป
อืม
ปลานี่ง่วงให้หาแล้วเจ้านั่นง่วงนั่น ให้หาแล้วตบไปได้
โอ้โห
มันแหงหน่อยอยู่มันแหงหน่อยอยู่
โอ้ดีเลย
เอ๊ะ สิหาโลอยู่ดอกเห็นว่ากันเลยสามโลมันหน่อยบ่ดอกเว้ย
แนวทางนี้
ใส่ใส่สามโลเว้ยน้ำโลก็หน่อยบ่เด้อ ใส่เยอะนี่
อะไร
โอ้หนูใจแม่
เอาหนูหนูมาจากไหน
นี่มันออกน้ำน้ำเต่าไหลลงไป
นี่ หนูไม่มา
เผาแล้วสองขีดไม่ยังหรอ
ทางมา
ปลาไหลเจ้าเหี้ยแล้ว
อ๋อ
โอ้ยากกันเนาะ
อะไรเนี่ยไปนอกมัน
เฮ้อบาทนี่ตัวใหญ่ทำหาย งานเขา
มันเข้าเลยทีนี้โอ้
ว้าเขาเนี่ยบ้า
มันเข้าไปใน เฮ้ย
ปลาไหลเขา
เออเออเข้าใน
เรียบร้อย พอดีละเผามันตั้งไม่ไผ่แหละ
โอ้
ดึงออกได้ว่านั่น
เฮ้ยลื่นลื่น
เรียบร้อย ใครอยู่ดึงออกมาอยู่นั่น
จับได้แล้ว มันจะที่
ไปไปไปฟ้าเก็บไปฟ้าไปเก็บปลาไป จับปลาหมุนแล้วก็จะเกี่ยวขึ้นไม่ล่างอีกแล้วพุ่นตอบเร็วๆนะ จะเอาไม่ล่างอีกแล้วนี่ นี่เพิ่นในไอ้จับปลาได้หลายเลยเจ้าซักซ้ายเลยแล้วก็ล่างปลามาท่านพุ่นมึงจับมือเดียวเยอะพุ่นน่ะ ได้อีกแล้วพุ่นนี่ นี่ก็จะเกี่ยวนี่เห็นว่าเพิ่นก็ได้อีกแล้วนี่ เจ้า ตอนเจ้าลงไปอยู่หันเจ้าก็บ่ได้อีกเดียว เตรียมตัวเลยเตรียมตัวล่างปลาเลย นี่เพิ่นเจียวขึ้นมาให้ล่างนี่ ต้องมากับเบิร์ดแล้วนี่
เอาใคร
ฮะ
ใครใครจับได้เยอะกว่ากันให้รางวัล เอาใครจับได้เยอะกว่ากันเอาให้
เออแต่ว่าเนี่ย
พูด ว่าอะไรว่าอะไร
นี่เพิ่นเอาปลามาล้างไว้เห็นบ่นี่ล้างให้เรียบร้อยเลยนี่
วัดวัด
วัดที่วัด
เออ
เออนี่งามเห็นบ่นี่ว่าแต่บ่มีปลานี่มีอยู่ ปลาไหลอีกแล้วปลาไหลอีกแล้ว ปลาไหลอีกแล้ว
เวียงนั้น
ตอบบ่อยู่ นี่ตัวใหญ่ๆครับผม
อ๋อ ลงบัดหมดนะ
หืม ล้างน้ำมาล้าง ไอ้ ล้างปลานี่ก่อน ใส่ถังอ่ะ
เอาให้บังดา
ตัวนี้ก็ใส่ถังนี่แหละ
ต้มนึงนี่ต้องกินยั่วเตอร์
อืมเอาไอ้ เอาจะล้างไงเอาไปล้าง จุ่มรถ
เราว่าหมูจอมยั่วต้มเลยป่ะ
ก็ดูดอก
ใส่มาแทงหรอ
ฮะ หืมมันถึกถังเพิ่นมวนวะถังเพิ่นน้ำตักตึกจึกจึกเลยปากถังบ่เอาครับ เพิ่นไอ้ตะสิงเพิ่นเอาถังน้ำสักเอามันน่ะ ยังล่ะ
โดดเลยอ่ะ
เออ ล้างแล้วครับผมนี่งามๆครับพี่น้องอ่ะ
เยอะแพงนะจะนับล้อเต็มยั่วเต้
เออ แพงยังบุนี่จะนับจะนับ แต่เก่าก็อยากคุณมักแค่กันแพงหลายๆนั่นน่ะ <laughs> เก็บของแล้วครับผมพี่น้องนี่ ทอบักไงครับผมสุดยอดเลยทอเพิ่น แปดนิ้วครับ ใส่รถไถไงหลากเลยบึมบึมบึมเลยครับ เมื่อเราไปป่าน่ะ เพิ่นกำลังจับปลากำลังหมดขี้ตมก็มี ที่มันเหลืออยู่ครับผม <laughs> อ่ะพี่น้องครับผม หลังจากที่ติดตามช่วงเช้าของบ่อของเสียแม็ก ช่วงบ่ายก็มาติดตามของนี่ ไอ้โย่งครับ พร้อมครับพอบักไงครับผมโอ้ทอสุดยอดเลยครับผมเอาไปดูดบ่อนี่ แข่งไว้ไว้เลยครับผมนี่เออได้พอกินครับผมพี่น้องไม่ได้หลายครับได้พอกินครับผมติดตามครับ ในหวยราชศิวะ ศรีแก้วม้วนๆกันไปบ่มีการขายครับผมมีแต่ แบ่งกันกินครับไม่ยัง ง่ายทั้งป่าครับ เออเอ้าติดตามครับผม แบ่งกันกินครับผมสวัสดีครับผม แบ่งไหนบัน ไม่ยัง เอามันอยู่ง่ายป่ามาใส่พี่ เออเอา กลับบ้านครับ